สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Laddawan in Germany นะคะ ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็น วิดีโอที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากๆอีกแล้วค่ะ จะเห็นว่ามีแดด ส่องถึงหน้า Laddawan เยอะมากนะคะ แล้วก็วันนี้แดดแรงมาก แล้วจะบอกว่าวันนี้ Laddawan ก็อยู่ที่ สวนสาธารณะหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสวนสาธารณะที่ ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ แล้วก็มีผู้คนเนี่ยยามพักผ่อนกันมากันเยอะโดยเฉพาะนะคะ Besonders <laughs> ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ เวลาเรียน จะพูดยังไงเดียช่วงนี้ Laddawan อยู่ในช่วงของการเรียนภาษาเยอรมัน แล้วเวลาพูดเนี่ยคือ อยู่ประเทศไทยอย่างที่ทราบวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ พอมาเยอรมันก็ต้องเรียนภาษาเยอรมัน แล้วก็พูดภาษาไทย คือตอนที่3ภาษานี้คือตีกันให้สนุกมากเลยค่ะ เอาแล้วไหนๆก็พูดออกมาแล้วน้องเพื่อนๆนะคะจะได้ทราบไปด้วย Besonders คืออะไร Besonders ในภาษาอังกฤษก็คือ especially นะคะ ในภาษาไทยคือโดยเฉพาะนะคะ Besonders โดยเฉพาะนะคะ เวลาที่ ช่วงซัมเมอร์น่าจะช่วง April นะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ย คนเยอรมันหรือว่าคนต่างชาติหรือว่าใครก็ตามส่วนใหญ่คนที่นี่เนี่ยหรือว่าคนพื้นเมืองคนที่นี่นะคะ จะมาพักผ่อนกันแล้วรอบๆนี้เลยนะคะ จะเป็นร้านอาหาร จะเป็นร้านไอศครีม จะเป็นร้านขนมเค้กจะเป็นร้าน คาเฟ่ต่างๆนะคะ จะเยอะมากแล้วเขาจะเอาเก้าอี้นะคะ มาวางที่หน้าร้านกันหมดเลยถามว่าทำไมเพราะซัมเมอร์เนี่ยนะแดดมันแรงแล้วอย่างที่ทราบนะคะ เพื่อนๆก็ทราบดีเนาะฝรั่งเขาชอบแดดเนาะเขารักแดดมากเพราะอะไรพอมาอยู่แล้วจะทราบเลยนะคะว่า ฤดูหนาวที่นี่เขาจะ dunkel มากๆเลยนะคะ ก็คือจะมืดจะครึ้มพอมีแดดปุ๊บทุกคนจะ sehr Spaß นะคะ sehr Spaß คือสนุกสนานมากนะคะคือจะ enjoy มากๆเลย แล้วก็จะมีความสุขมากๆเลย เพราะเขามีความสุขในการที่จะได้รับวิตามินซีจากแดดนะคะ ก็วิตามินซีหรือเปล่าขอโทษทีถ้าเกิดว่า Laddawan พูดผิดไปนะ วิตามินจากแดดนะนะบางทีก็ คิดไปแล้วก็พูดแล้วก็คิดไม่ทันเหมือนกัน <laughs> นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอต่อจากเรื่องราวเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานแล้วแต่ว่าได้ทำวิดีโออย่างว่าได้เลข4แล้วเนาะขี้หลงขี้ลืม <laughs> นิดนึงไหนๆก็พูดแล้วนะคะ วันนี้แดดดีก็จริงนะคะจะบอกเลยว่าหิมะที่นี่ยังเต็มนะคะยังเป็นลานหิมะอยู่เลยนะคะ หิมะยังเต็มอยู่เลย แล้วก็หิมะพอนานๆเข้าพอ นี่ก็2วันแล้วไม่ได้ตกนะ แต่นี่เป็นหิมะเก่าที่เขาตกมาก่อนอยู่แล้ว แล้วพอ2วันไม่ได้ตกจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าหิมะเวลาตกใหม่ๆ มันจะนิ่มนิ่มนิ่มแต่ตอนนี้นะคะ มันเริ่มจะแข็งเป็นน้ำแข็ง ก็คือหลังจากนี้ถ้าไม่ตกอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะ แฟนบอกว่ามันจะแข็งใครปากันนี่รับรองตายค่ะ ไม่ตายก็ต้องโดนต่อยกลับมาละค่ะ ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องตอนใหม่ๆนะมันจะนิ่มเป็นปุยฝ้ายเลย แต่ตอนนี้ยังสัมผัสได้ไหมก็จะบอกเลยว่า เดี๋ยว Laddawan จะถอดถุงมือสัมผัสให้ดูตอนนี้ที่ว่าเริ่มแข็งแล้วนะคะ ก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่า มันจะเริ่มเป็นเริ่มแข็งมากกว่านะคะ แต่ก็ยังหนาวยังเย็นเนี่ย ยังเย็นยังเย็นอยู่เลยค่ะ ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่หลังจากนี้คิดว่าคงแข็งมากๆแล้วแหละค่ะคราวนี้กลับมาสู่เรื่องของ Laddawan กันนะคะอย่างวิดีโอที่2เนี่ยได้พูดเกี่ยวกับว่าเนี่ย Laddawan เรียนจบนะคะ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยอะไร แล้วก็เรียนจบอะไร แล้วก็ในที่สุดทุกคนก็ได้ทราบแล้วว่า ตอนอยู่ประเทศไทยเนี่ย Laddawan เป็นteacher in English นะคะ <laughs> หรือว่า English teacher นั่นแหละนะ <laughs> เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ และคราวนี้เนี่ยหลายคนอยากทราบว่าแล้วนานไหมกว่าจะแต่งงานแล้วมาอยู่ค่ะ วันนี้เป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งนะคะ จะบอกเลยว่าหลังจากที่ Laddawan เป็นฟรีแลนซ์ได้ประมาณ เอาจากฟรีแลนซ์มาเลยเนาะเป็นฟรีแลนซ์ Laddawan ว่าได้แหละ ไม่9ก็10 ปีนี่แหละนะ ก็ Laddawan แต่งงานค่อนข้างจะแก่นะ <laughs> นะคะแต่งงานตอนมีอายุนะคะ เพราะว่ายังหวงชีวิตโสด แล้วก็ยังสนุกสนานกับการทำงาน เพราะว่าเธอบอกตรงว่าทำงานอยู่กับลูกๆนะคะ สนุกค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองน่ารักรักทุกท่านจริง ๆนะคะ คิดถึงจริง ๆนะคะ คิดถึงมากๆเลยคิดถึงสุดหัวใจเลยนะคะ ทั้งลูกๆของครูแหม่มแล้วก็ทั้งผู้ปกครองของครูแหม่มนะคะ คงทราบกันแล้วนะก่อนวิดีโอหน้านี้เนาะ <laughs> นะคะว่าทำไมต้องบอกว่าครูแหม่มที่ประเทศไทยเขาจะรู้จักเรา แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นครูแหม่มคนเดิมนะคะ <laughs> นะคะ หลังจากที่ฟรีแลนซ์ได้อยู่พักหนึ่งแหละค่ะ ประมาณสักตอนนั้นรู้สึกจำได้ว่าเป็นฟรีแลนซ์ได้ประมาณแค่ 3 ปีได้มั้งช่วงนั้นนะคะ ช่วงนั้นได้แค่ 2 ปีกว่า 3 ปีก็เลยแต่งงานกับสามีนะคะ แต่ว่า Laddawan บอกว่าทำไม Laddawan แต่งงานตอนแก่ จะบอกเลยว่าตอนแต่งงานเนี่ยปาเข้าไป 37 แล้วนะ คือ 37 หลายคนจะบอกว่าโอ้ยเธอแต่งงานตอนแก่ยอมรับค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังสนุกสนานนะคะ ยังโลดโผนกับการทำงานการอยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ติดคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะ แต่พอคุณแม่เสียไปก็ติดคุณพ่ออีก แล้วก็เป็นลูกคนเดียวนะคะ จะบอกว่าเป็นลูกแหง่ก็ใช่นะ <laughs> ติดคุณพ่อตลอดเลยนะคะ ติดแต่ดีมากแล้วก็เลยไม่อยากแต่งงาน ยังบอกแฟนว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจนแฟนบอกเฮ้ยเธอ เราคบกันมาก็นานแล้วนะคะ กับแฟนเขาก็มาได้ละค่ะ10 15 ปี14 15 ปี นานมากเพราะตัวเองไม่ยอมแต่งสักที <laughs> หวงชีวิตโสดนะคะ ก็เลยแต่งงานบอกเลยว่าแต่งงานตอนอายุประมาณ 37 นะคะ แล้วก็บอกตรงๆเลยว่า ได้แฟนก็ค่อนข้างมีอายุแฟนกับ Laddawan เนี่ยห่างกันสามีกับ Laddawan นะคะ ห่างกัน 15 ปี แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดี เป็นคนอบอุ่น สามีเป็นคนขอบคุณพระเจ้านะคะสามีเป็นคนน่ารักมากดีใจจริง ๆนะคะที่ได้สามีคนนี้นะคะเขาเป็นคนดีจริง ๆ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น <laughs> นะคะก็แต่งงานตอน 37 และนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ว่าพอแต่งงานอายุมากแล้วคือปกตินะ Laddawan เป็นคนกลัวกลัวการ คลอดลูกเห็นเพื่อนๆท้องแล้วคลอดแต่ละทีโอ้ยหัวใจจะวาย แล้วพอตัวเองมาแต่งงานตอนแก่ <laughs> ต้องบอกว่าตอนแก่นะ 37 ก็เลยบอกสามีว่าเธอซีเรียสไหมอะฉันไม่อยากมีลูกนะไม่ใช่ไม่อยากมีไม่กล้ามีบอกตรงค่ะเป็นคนกลัวกลัวมากๆแล้วก็รู้สึกคิดว่า37 38กว่าจะมีลูกพอดีลูกโตแล้วก็ถือไม้เท้ากันพอดีและอีกอย่าง ช่วงนั้นนะพอแต่งงานปุ๊บเนี่ย Laddawan กับสามีไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้จะอยู่ด้วยกันคือ Laddawan ยังไม่พร้อมจะมาเยอรมันยังคงมีงานมีการสอนยังคงยุ่งวุ่นวายแล้วก็สนุกสนานมันเป็นความวุ่นวายที่สนุกสนานนะ กับการสอนลูกๆอยู่นะคะยังมีความ มันยังคงต่อเนื่องอะค่ะมันยังคง continue อยู่นะยังคงต่อเนื่องเรื่อยๆก็เลยหลังจากแต่งงานเสร็จนะคะ ก็ยังอยู่เมืองไทยนะยังไม่ได้บินมาที่เยอรมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ยังไม่มีลูกแล้วก็นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ แต่งงานแล้วเนี่ยหลายคนอยากทราบว่าแล้วอยู่อีกกี่ปีแล้วกว่าจะมาเยอรมันนะคะเดี๋ยว ชุดวิดีโอชุดหน้านะคะจะมาบอกว่าหลังจากแต่งงานได้ประมาณกี่เดือน Laddawan ไปฮันนีมูนที่ไหนแล้วกลับมาเมืองไทยมาทำอะไรต่อนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลานานกี่วันใช้เวลานานวันไม่ได้นะ <laughs> ใช้เวลานานกี่เดือนกี่ปีแล้วตัดสินใจมาอยู่เยอรมันต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างบอกเลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งจากอีกประเทศหนึ่งนะคะที่เราเป็นเหมือนเพื่อนๆเราอย่างเงี้ยเราอยู่อีกประเทศหนึ่งคือเราอยู่ประเทศไทยนะแล้วเราต้องย้ายมาอีกประเทศหนึ่งประเทศที่เราไม่มีใครเลยประเทศที่เราไม่เคยรู้เลยว่าความเป็นอยู่เขาจะเป็นยังไงเนี่ย เราต้องทำตัวให้พร้อม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเราส่วนตัวนะคะแต่หมายถึงว่า ต้องเตรียมเอกสารนะไม่เท่าไหร่แต่เราต้องเตรียมความรู้อะไรเราบ้างที่ประเทศอย่างประเทศเยอรมันเขาบังคับอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยวิดีโอหน้า Laddawan จะมาเฉลยให้นะคะว่าหลังจากแต่งงานวันนี้ได้ทราบแล้วว่า อายุ37แต่งงานเสร็จยังไม่ได้มาเยอรมันนะคะยังนะคะก็เพิ่งนะคะเพิ่งจะแต่งงานแล้วก็กลับไปสอนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สอนเป็นฟรีแลนซ์นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่นานเท่าไหร่ก็ฮันนีมูนและเดี๋ยวจะมาบอกในวิดีโอหน้าว่าฮันนีมูนที่เยอรมันหรือเปล่าแล้วฮันนีมูนถ้าไม่ใช่เยอรมันแล้วเป็นประเทศไหนแล้วถ้าเป็นเยอรมันไปรัฐไหนมาบ้างได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างและจะมาบอกความแตกต่างของการมาฮันนีมูนมาเที่ยวกับมามันอยู่มันต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าคำตอบต่อไปจะตามมานะคะแล้วก็จะหาพื้นที่สวยๆนะคะ สวนสวยๆบรรยากาศงามๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะเดี๋ยวยังไงใกล้หมดเวลานี้นี่นะคะเดี๋ยว Laddawan จะพาดู Garten พูดแล้วก็ลิ้นพันกันล่ะค่ะ มันหลายภาษาจนงงหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพาดูสวนเล็กๆนี้นะ ซึ่งเป็นโบสถ์นี้นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นโบสถ์เก่านะคะ ซึ่งยังคงใช้งาน ปัจจุบันใช้งานเราพูดภาษาผิดหรือเปล่าเนี่ย เออนะสับสนขอโทษเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ยังคงมี ชาวเยอรมันนะคะเข้าออกนะคะ แล้วก็ ยังคงดำเนินปฏิบัติการของระบบของ church นะคะ ก็คือโบสถ์เขาอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่สวนนี้เป็นสวนใจกลางนะคะสวนใจกลางของเขตที่นี่นะคะ ไม่ใช่สวนใหญ่นะ เดี๋ยวคราวหน้า Laddawan มีสวนใหญ่ แล้วเป็นทะเลสาบจะพาไปถ่ายทำที่นั่นให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนกันเลยนะคะสวนนี้จะมีที่นั่ง4-5ที่นั่ง แล้วก็อยู่ตรงกลางและอยู่หน้าโบสถ์แล้วรอบๆที่เห็นนี้เลยนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ นี่คือร้านอาหารทั้งหมด ร้านอาหารร้านไอศครีมร้านกาแฟอะไรต่างๆ ไปชมกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะ เรามาดูอันนี้นะคะเป็น จะบอกเลยว่า นี่นะคะ ด้านหลังที่เมื่อกี้ Laddawan เอากล้องตั้งนี่นะเป็นเหมือนกับที่ระลึกนะคะ ระลึกความทรงจำของ คนที่เขาในอดีตสมัยเบอร์ลินหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามสามีก่อนนะ ไม่กล้าพูดไปในเรื่องประวัติศาสตร์พูดซี้ซั้วเดี๋ยวยุ่งนะคะ แต่ว่าเป็นความเป็น memorial นะคะ เป็นความทรงจำนะคะ ซึ่งเดี๋ยว Laddawan จะให้ดูว่าเขาเขียนเป็นภาษาเยอรมันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวต้องถามสามีแหละ เนาะ Laddawan เองก็ไม่ค่อยจะทราบเรื่องประวัติศาสตร์อะไรมากนะคะ พูด ผิดผิดถูกถูกไม่ได้นะ เรื่องแบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่นะคะเป็นโบสถ์นะคะ <laughs> ชี้ถูกหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่เลยนะคะที่ อยู่ในเขตของที่นี่นะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นใจกลาง ใจกลางจะสังเกตว่ามีแดดนะคะ แต่ก็ยังคงมีหิมะ และนี่นะคะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ เวลาผู้คนมานะคะ ในฤดูใน แล้วแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นฤดู summer เนาะแต่ว่า winter แบบนี้ก็ไม่มีใครมานั่งอะเนาะคือนั่งแล้วมันหนาวแล้วมันก็หิมะทางนั้นนะมันก็ นั่งแล้วมันก็เนาะยุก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 ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ <laughs> นี่นะคะ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Laddawan ให้ดูให้ ได้เห็นโบสถ์เต็มๆแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวโบสถ์เต็มๆ สวยอยู่นะคะ สวยนะคะ ต้นไม้ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบแล้วค่ะ ฤดูหนาวแล้วเนี่ย ต้นไม้เขาจะ ไม่ค่อยที่จะ <laughs> มีใบไม้แล้วเนาะมันจะโล่งๆเตียนๆอย่างที่ทราบเลยล่ะค่ะ ก็ นะคะ เอ Laddawan ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ย อยากให้เห็นจังเลยภาพนี้สวยมาก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจะลองดูซิว่า จะกลับกล้องได้ไหม นะคะ แต่ว่า กลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูแล้วไม่สวยเนาะ เดี๋ยว Laddawan หันหลังให้ดีกว่า นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ที่อยากจะให้เห็น สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศนี้นะคะ หาดู เป็นความ Laddawan จะบอกว่าอะไรดีอะ มันเป็นความคลาสสิกนะคะ เป็นความคลาสสิกโบราณที่สวยนะคะ เป็นเหมือนร่วมสมัย แต่ก็ที่เคยเรียนมานะ เอาที่เรียนประวัติศาสตร์มานะ เป็นโบสถ์สไตล์โคธิกนะคะ โคธิก เท่าที่ทราบได้ยินมาด้วยแหละ ไม่ อันนี้ไม่ได้มั่วนะ ได้ยินเขาคุยกันว่าเป็นโบสถ์สไตล์โคธิกนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะ บอกตรงๆนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศเวลาหิมะตกอย่างเงี้ย สวยดูดี แต่ว่ามันหนาวนะคะ พูดจริงๆนะ อากาศบ้านเราร้อนก็จริงแต่เราสบายๆไง เราจะแต่งตัวน้อยชิ้นออกจากบ้านก็ได้ ไม่ต้องเยอะมาก ที่นี่ก็ <laughs> ออกจากบ้านแต่ละทีนี่ยังกระจอมยุทธ <laughs> แต่งกันเข้าไป เอาให้มันแน่น เอาให้มันหนา แทบจะห่มทั้งผ้าออกมาเลย นี่เป็นประตูโบสถ์นะคะ Laddawan พาชมนะ นี่เป็นประตูโบสถ์นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยว Laddawan จะยืนตรงนั้น แล้วก็ให้ไปดูร้านทั้งหมดนะคะ แต่ที่นี่ถ่ายที่หน้าร้านที่เดียวไม่ได้นะ อย่างว่าเลยค่ะ ยุโรปลิขสิทธิ์เขาจะแรงเนาะ <laughs> ลิขสิทธิ์บ้านเขาแรงมาก เราทำอะไรเราก็ต้องระวังด้วยว่า เราไปสิทธิส่วนบุคคลอะไรกับเขาหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลยที่เห็นนะคะ นี่คือพวกร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านไอศครีม ร้านขายขนมเค้ก ร้านอาหารนะคะ เวลาซัมเมอร์เขาจะเอาเก้าอี้มาไว้หน้าร้านกันเลยนะคะ เก้าอี้จะอยู่หน้าร้านกันเลย แล้วก็ตากแดดนั่งกันเลยนะคะ จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราแดดแรงอะเนาะ ก็เลยมีการ <laughs> หลีกเลี่ยงแดดกันไปบ้าง แต่ที่นี่โอเคมากเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นลาน นี่คือตัวหน้าของโบสถ์นะคะ จะเห็นได้ชัดเลย ในส่วนหน้านะคะ จะค่อนข้างบรรยากาศจะ ruhig เนาะ แล้วมันจะพูดยังไงดี ruhig ในภาษาไทย เราก็คือมันเงียบๆ คือที่เงียบๆตอนนี้หนึ่งเลยนะ ก็คืออากาศหนาว อากาศหนาว แต่ว่าถ้าอากาศหนาวมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าโควิดนะคะ แล้วก็ล็อกดาวน์ด้วย ล็อกดาวน์นี่แหละเป็นเหตุทำให้ดูเขาเงียบมากเลย แล้วก็ช่วงหน้าหนาว ผู้คนก็จะอยู่ในบ้านกัน หรือว่าออกไปทำงานแล้วก็รีบๆกลับบ้านให้จบๆ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ข้างนอกนานๆมันหนาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ก็จะมี สถานการณ์รอบๆของโบสถ์นะคะ เขาก็สไตล์ยุโรปเนาะจะบอกเลยว่ายุโรปก็เหมือนกันอะเนาะเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ Laddawan อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่ค่ะ สไตล์ของโบสถ์เมื่อกี้นะคะ จะเป็นด้านหน้านะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นด้านข้าง ก็จะเป็นสไตล์ออกแนวคลาสสิกคลาสสิกเนาะก็สวยดีค่ะโดยเฉพาะหน้าหนาวนี่นะ มันจะดูเงียบๆ แล้วก็จะดูฮัลโหล ฮัลโหลอันนั้นนะคะ ก็กำลังทำวิดีโอแล้วก็เพื่อนๆที่นี่เขาก็เดินผ่านเขาก็เห็นนะเอ้ยคนนี้ทำอะไร <laughs> อย่างที่บอกแหละค่ะจากวิดีโอก่อนก่อนนะคะ วัฒนธรรมคนเยอรมันเจอแล้วเขาจะไม่หน้าบึ้งใส่กันนะ ถ้าเขาสนใจเขาก็จะยิ้มแล้วเขาจะฮัลโหลแล้วก็ต้องฮัลโหลกลับนะคะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนบ้านเรานั่นแหละ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนจริง ๆ ที่ติดตามช่องของ Laddawan นะคะ เป็นกำลังใจให้ Laddawan ได้ทำวิดีโอชุดต่อๆๆๆไปนะคะ ขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งกัน แล้วก็จะพยายามหาที่สวยๆนะคะ หาสถานที่ที่ทำให้เพื่อนๆดู Laddawan ไปด้วย ได้รับรู้ชีวิตของ Laddawan ไปด้วย ด้วยความเพลิดเพลินไม่เบื่อหน่ายนะคะและนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ Laddawan เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง <laughs> ไม่อยู่นิ่งไม่ชอบอยู่กับที่นะคะ ชอบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าไม่โควิดจะไปได้มากกว่านี้อีกแต่ว่าบางที่เราเนาะโควิดเขาก็ยังไม่ให้อะไรมาก ยังไงก็ขอบคุณมากๆ และขอรบกวนนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กับ Laddawan เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัญญาค่ะ ว่าจะหาพื้นที่สวยๆ ในการถ่ายทำYouTube ให้ทุกคนได้เพลิดเพลินไปกับตัว Laddawan เองนะคะ แล้วก็มีความสุขดีใจที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมานานมากแล้วใฝ่ฝันไว้นานมากแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสสักทีนะคะ แต่ครั้งนี้มีโอกาสได้ทำแล้ว อาจจะได้ยินเสียงโบสถ์เห็นไหมคะโบสถ์ที่นี่เขาก็ยังตอนนี้เขาก็ยังมีผู้คนเข้าออกอยู่นะคะ ได้ยินเสียงโบสถ์ดังอยู่นะคะ แล้วก็ยังไงก็ ขอบคุณและอย่าลืมเลยนะคะ รบกวนเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะโปรดช่วยเป็นกำลังใจให้ Laddawan ได้ทำให้ทุกคนได้เพลิดเพลินไปกับวิดีโอแต่ละชุดแต่ละชุดนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าคำตอบต่อไปนะคะ เกี่ยวกับตัว Laddawan จะมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะหาพื้นที่สวยๆ มาให้เพื่อนๆทุกคนได้เพลิดเพลินไปอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ Vielen Dank นะคะ หรือ Danke schön นะคะ Vielen Dank Danke schön เหมือนกันค่ะนั่นคือขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.